สวัสดีค่ะเพื่อนๆปูเป้นะคะ จากช่อง Pupe Signature ค่ะปูเป้จะพามาดูต้นไม้ให้หวยของบริษัทกันนะคะ นี่ค่ะโฉมหน้าต้นไม้ให้หวยนะคะ ก็คือใบแก้วสารพัดนึกนั่นเองของบริษัทนะคะ นี่ใบใหญ่มากเลยนะคะ นี่ดู มันจะมีพนักงานบอกว่ามีเห็นเลขด้วยนะคะ เห็นเลขขึ้นของเราอ่ะ มันจะมีทั้งหมดสามใบด้วยกันนะคะ ใบที่หนึ่งใบที่สองแล้วก็ใบที่สามอันนี้แหว่งไปเลย สงสัยจะมีคนเอาไปบูชาที่บ้านนะคะ เด็ดไปเลยอย่างนี้นะคะ ต้นใหญ่มาก ถ้าต้นใหญ่ขนาดเนี้ย คงจะหลายบาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาเอามาลูบกันนะคะ เพื่อว่าให้ถูกหวย ในวันที่หวยออกนี่ใบเนี้ยจะเป็นมันเลยนะคะ สังเกตได้ค่ะ ลูบกันจนขาดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ขาดเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ใบมันใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบริษัทเลยนะคะ เนี่ย มีแต่คนมาลูบมาขอหวยกับเจ้าต้น แก้วสารพัดนึกนี่นั่นเองนะคะเพื่อนๆ
เพราะต้นแก้วสารพัดนึกนี้เชื่อกันว่าถ้าหากได้ลูบได้ไล้หรือได้ซื้อมาเป็นเจ้าของ แล้วจะบันดาลโชคลาภให้กับเจ้าของที่นำมาปลูกในภายในบ้านนะคะ เนี้ยเป็นที่บริษัทใบมันใหญ่มากแล้วมันมีเท่านี้จริงๆนะคะ เพื่อนๆลูบกันจนขาดหมดแล้วนะคะเนี่ยขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้